โอ้โหรถติดยาวเลย โอ้โห เข้ามาก็เรียงรายไปด้วย สวัสดีครับ วันนี้ผม กำลังเดินทางออกจาก อำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ ผมจะเดินทางกลับบ้านที่ร้อยเอ็ด ที่นี่เป็น ไม่ใช่บ้านเกิดแต่เป็นเมืองนอน เพราะว่าอำเภอกุชินารายเนี่ย มาอ่า มาทำงานอยู่ที่นี่รับราชการครูอยู่ที่นี่วันนี้ผมจะเดินทางกลับบ้านร้อยเอ็ดนะครับไปเส้นทางกุชินารายเข้ากาฬสินธุ์เป็นถนนเส้นตัดใหม่หรือเขาเรียกว่าถนนระเบียงเศรษฐกิจ เส้นนี้จะเป็นเส้นตรงจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก มาที่จังหวัดมุกดาหาร ตอนนี้ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ จะมีเจจิอาจารย์ดังหรือเจจิพระอาจารย์ดังก็คือ หลวงปู่ศิลาสิริจันโท นะครับมีชื่อเสียงมาก ผมผ่านแทบทุกสัปดาห์นะจะมีพี่น้องประชาชนเนี่ย เขาเรียกว่าญาติธรรมเนี่ย มากราบไหว้หลวงปู่ศิลา โอ้โหแต่ละวันแต่ละวันนี่แน่นมากเลยผมว่าจะ ผมหลายครั้งนะผมจะจอดรถอ่ะ หาที่จอดรถก็ไม่ได้ วันนี้จะลองดูว่ามันเป็นวันหยุดด้วยมันเป็นเวลาที่ผมกลับบ้านร้อยเอ็ดนะผมจะผ่านทางนี้ ดูซิว่าวันนี้จะมีญาติธรรมพี่น้อง เยอะไหม เดี๋ยว ติดตามชมด้วยกันนะครับ ผมออกจาก ตัวเมืองกุชินารายผ่านไฟแดง ไฟแดงที่สี่แยกไฟแดงโรงเรียนบ้านบัวขาววันครู มุ่งหน้าไปถนน ที่เราเห็นก็คือจังหวัดไปเส้นจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเอง ออกจากตรงนี้ไปก็จะถึงสี่เลนทางสี่เลนหรือถนนระเบียงเศรษฐกิจเนี่ย ประมาณห้ากิโลเราก็เลี้ยวขวาเลยเราออกมาจากอำเภอกุชินารายตรงมาทางอำเภอพลทอง ก็คือมุ่งหน้าไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดนั่นแหละ เราก็จะเจอไฟแดงนี่ก็คือ ถนนสายระเบียงเศรษฐกิจสี่เลนนะครับเรามาถึงตัวนี้เราก็เลี้ยวขวาเลย เลี้ยวขวาจะไป จังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเอง ปกติทางเส้นนี้จากนี้ไปกาฬสินธุ์ก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบกิโล ไปถึงอุทยานหลวงปู่ อาศิลานี่ก็ประมาณหกสิบกิโลนะใช้เวลาประมาณถ้าขับเรื่อยๆก็ประมาณสามสิบนาที แต่ถ้าขับประมาณร้อยกิโลร้อยสิบกิโลเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณไม่ถึงสามสิบนาทีเพราะด้วยถนนถนนดีถนนสี่เลนแล้วก็รถไม่มาก เส้นนี้รถไม่มาก ก็คือ วิ่งสบายๆเราก็จะเลี้ยวขวา ผม ผมคิดว่าวันนี้ พี่น้องญาติธรรม ผมไม่อยากจะใช้คำว่าทั่วประเทศนะ ผมมีความมั่นใจมีความ มีความรู้สึกว่าวันนี้จะมีพี่น้องญาติธรรม มาจากทั่วสารทิศเนี่ยจะเยอะ เพราะว่าเมื่อวันสองวันน่ะผมเห็นเขารีวิว โหพี่น้องประชาชนมากเลย เนี่ยทางขับสบายๆถ้านักท่องเที่ยวหรือญาติญาติพี่น้องที่จะมากราบ หลวงปู่ศิลานะครับถ้ามาจากขอนแก่นเนี่ยก็ก็คือตรงมาจากขอนแก่นเลย มาถึงอำเภอยางตลาดก็เลี้ยวซ้าย พอเลี้ยวซ้ายยางตลาดแล้วคราวนี้ไม่ต้องเลี้ยวที่ไหนเลยครับยิงตรงเลยไม่ต้องเข้ากาฬสินธุ์ ขับตรงเลยนะสี่เลน สี่เลนยาวเลยครับ แป๊บเดียวนะครับ ถ้าพี่น้องมาทางกาฬจังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็มุ่งหน้ามาที่จังหวัดกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ก็ประมาณสี่สิบกว่ากิโล อ่าก็ขับมาพอถึงกาฬสินธุ์เราจะเห็นทางยกระดับ อ่าเราก็ลอดสะพานแล้วก็ซ้ายมือก็จะเป็นปั๊มน้ำมันปตท.แล้วก็ยูเทิร์นขวาเลย อ่ายูเทิร์นขวามือแล้วก็เรียบอ่าสะพาน ยกระดับก็ มาอีกประมาณน่าจะสิบกิโลใช้เวลาประมาณ ห้าหก นาทีก็ถึงแล้ว ห้าหก นาทีนะก็ถึงแล้ว นี่ก็คือพี่น้องประชาชนที่จะมา เที่ยวหรือมากราบนมัสการหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ที่ถือว่าเป็นพระเกจิดังของอีสานในตอนนี้เลยนะครับด้วยถนนเส้นนี้เป็นถนนตัดใหม่ จากกาฬสินธุ์ไปมุกดาหารเนี่ยระยะทางประมาณ น่าจะไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร เป็นเส้นตรง ก็คือไม่มีหักศอก รถก็ไม่ค่อยมาก รถก็ถือว่าขับได้สบายๆแต่วันนี้ผมแปลกนะรู้สึกว่ารถรถค่อนข้างจะเยอะกว่าปกติที่ผมมา เพราะฉะนั้น พี่น้องญาติธรรมที่จะเดินทางไปกราบนมัสการ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทเนี่ย ไปไปสะดวกมาสะดวกเพราะว่าอุทยานหลวงปู่นั้นจะอยู่ติดถนนสี่เลนเส้นนี้เลย คือปกติเราจะไปกราบ พระเกจิดังเนี่ย ใน ในเมืองไทยเราเนาะไม่ว่าจะเป็นอีสานหรือภาคเหนือหรือที่ไหนๆนะครับ โอ้เราจะต้อง เราจะต้องเดินทางค่อนข้างจะลำบากนะ เออ มีขึ้นเขาลงเขาเนี่ยรอลุ้นนะครับ ว่าวันนี้จะมีพี่น้องญาติธรรมมากไหมถ้าไม่มากเราก็ ก็ก็น่าจะเข้าไปกราบ ได้ง่ายๆนี่ครับวันนี้วันหยุด ก็จะมีพี่น้องญาติธรรม เดินทาง ก็มาจาก ทั่วสารทิศนะเนาะ วันนี้ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับพี่น้องเยอะมากเลย นี่ก็คือ อุทยานธรรมของ หลวงปู่ มหาศิลาสิริจันโท นะครับก็ถือว่าเป็นพระเกจิดัง ของภาคอีสานอุทยานธรรมของหลวงปู่จะอยู่ซ้ายมือที่ที่เห็นซ้ายมือนะครับถ้าขวามือเนี่ยก็จะเห็นรูปของหลวงปู่ นะครับ อยู่ขวามือ แล้วก็ด้านซ้ายทางโน้นน่ะก็จะเป็น อุทยานธรรมของหลวงปู่โอ้เยอะเลยครับ นี่ก็คือ พี่น้องญาติธรรมที่จะมากราบหลวงปู่ ผมคงจะต้องเดินไปข้างหน้า ไม่รู้ข้างหน้าเนี่ยจะ รถจะติดประมาณไหนนะ โอ้โหรถติดยาวเลย รถติดครับ เมื่อกี้ได้ชมมุมสูง ของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ วันนี้มีญาติธรรม มากราบไหว้บูชาจำนวนมากเลยนะครับ รถติดยาวเลยคนแห่แหนกันมาตั้งแต่ ตั้งแต่เช้ามืดนะ พี่น้องเยอะจริงๆเลยครับ ทะเบียนรถนี่มีทุกมีแทบทุกจังหวัดอะ ที่เห็นอยู่นี่ไม่ว่าจะเป็นอุบลโคราชกรุงเทพมหานคร เจ้าภาพหน่อยก็กาฬสินธุ์นครราชสีมา แหมรถวันนี้เยอะมากๆเลย ขณะนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา เป็นช่วงเดือนพฤษภาคม วันนี้ก็ดีอย่างหนึ่งก็คือเป็นครึ้มๆไม่ค่อยมีแดดนะ วันนี้ก็ พี่น้องญาติธรรมพี่น้องประชาชนที่มากราบไหว้ หลวงปู่ ศิลาก็จำนวนมากมายเลยนะครับ ป้ายหลวงปู่บอกว่าสวัสดีปีใหม่สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวยล้านล้านเจริญเฟื่องฟูรุ่งเรืองหลวงปู่ศิลาสิริจันโท พี่น้องถามว่าทำไม พี่น้องประชาชน มากราบไหว้ถวาย ปัจจัยหลวงพ่อเยอะๆทำไมหลวงพ่อไม่สร้างเสร็จสักทีหลวงพ่อบอกว่า สร้างไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบนะครับหลวงพ่อบอกว่า นี่ก็คือหรือทางเข้าอุทยานธรรมของหลวงพ่อศิลา นะครับเห็นไหมก็จะมีพี่น้องประชาชน วันนี้ก็ถือว่าเยอะนะครับที่มากราบนมัสการกราบไหว้บูชาหลวงพ่อ นี่กำลังสร้างอยู่ยังไม่เสร็จง่ายๆ นะครับ ก็จะมีพี่น้องมาลอตเตอรี่รวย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  เดินเข้ามาเราจะเห็น พญานาคนะครับ วันนี้อากาศดี มันไม่แดดร้อนนะครับบรรยากาศดี ก็เลยมีพี่น้องประชาชน มากราบไหว้หลวงพ่อนะครับก็มีองค์พญานาค สองรูป องค์พญานาคสองตน นะครับอยู่ที่นี่ องค์พญานาคสวยงามมากเลยครับ สวยงามมากเลย คาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณก็จะมีพี่น้องประชาชน มากราบไหว้นะครับขอพร บูชาท้าวเทพสุวรรณ วันนี้ก็มีพี่น้องประชาชนจำนวนมาก นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศอยู่ที่ อุทยานธรรมของหลวงปู่ศิลา สิริจันโท บ้านเสียงเครืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับ แน่ๆเลยเราก็เห็นอยู่ที่นี่ ก็จะมีเหล่าพี่น้องมาขายลอตเตอรี่ จำนวนมากเลยนะครับไม่ว่าจะอยู่ข้างนอกหรืออยู่ข้างใน อ่า เป็นไงพี่ขายดีไหมโอ้ยขายดีมาก
ขายดีครับขายดีขายดีก็ขายเสียขายหมอนครับ
โอ้เนาะมาทุกวันไหม
มาทุกวันครับ
วันแต่ละวันวันนี้เป็นไงจำนวนพี่น้องเยอะไหม
เยอะครับ เยอะ
เยอะทุกวันก็เยอะอย่างนี้ใช่ไหม
ทุกวันก็เยอะอย่างนี้แหละครับ
วันนี้พิเศษสักหน่อยไหม
พิเศษพิเศษไปเรื่อยครับ
พิเศษไปเรื่อยๆเนาะนี่ก็คือบุญบารมีของหลวงปู่เราเนาะ วันนี้มีโอกาสฝนตกนะได้ยินเสียงฟ้าร้องพญาสุวรรณคราชในสีเขียว สวยงามมากเลย พญานาคสวยงามมากเลยครับด้านหลัง นี่ก็คือข้างหน้าก็คือศาลาประเรียนของหลวงปู่ นี่ขาดไม่ได้ก็คือพี่น้องมาจาก มาขายลอตเตอรี่โอ้โหจำนวน กับพี่น้องที่มากราบไหว้หลวงปู่เนี่ยไม่แตกต่างกันจำนวนเท่าๆกันมาจากไหนเลยลูก
มาแต่เลยค่ะ
มาแต่เลยอยู่อำเภออะไรเมืองเลย
อยู่วังสะพุง
บางสะพุงโอ้โหตลาดเมืองเลยบางสะพุงนี่เต็มเลยเนาะรถเนาะ โอ้โห เข้ามาก็เรียงรายไปด้วยความรวยความรวย ยาวเยอะเลย มีพี่น้องที่มาขายลอตเตอรี่ไม่ต่ำกว่าสามสี่ร้อย ท่านนะครับ อันนี้มาจากไหนคะ
มาจากขอนแก่น
โอ้มาจากขอนแก่นขอนแก่นกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดนี่คงจะไม่เยอะเนาะสู้เมืองเลยได้ไหมนี่
เมืองเลยไม่ได้
เมืองเลยเยอะเนาะ เมืองเลยเยอะจริงๆเลยเป็นไง อ่ามีพี่น้องมาเสี่ยงเยอะไหมครับ เยอะเลยมาทุกวันเลยไหม อืมมาทุกวัน รวยทุกวัน <laughs> ครับผม เยอะเลยความรวย เดี๋ยวเดินไปหาหลวงพ่อ เดี๋ยวมีพี่น้องเยอะเลย มีพี่น้องประชาชน จำนวนมาก มุมไหน โอ้โห สาธุ นี่ก็คือพี่น้องจากทั่วสารทิศ ที่มากราบ หลวงพ่อหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับมีจำนวนมากมายจริงๆ ไปทางไหนดี ทางนี้เป็นทางเข้า สวัสดีครับ
สวัสดี
ดูสิวันนี้ผมมาพี่น้องที่มากราบไหว้บูชาหลวงปู่เราเนี่ยก็เยอะแต่ว่าพี่น้องที่มาให้ความรวย
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่น้อยหน้านะครับไม่ต่ำกว่า สามพัน ชีวิต
จ้ะ
มาจากไหนคะ
อันนี้อยู่
โอ้อยู่ที่นี่ที่นี่ เหรอ
ค่ะ จ้ะ
อยู่ที่นี่กับอยู่ เมืองเลยใครเยอะกว่ากัน
อะไรนะคะ
อ่านพี่น้องมาจากเมืองเลยกับมาจากกาฬสินธุ์ใครเยอะกว่ากัน
อันเมืองเลยเยอะกว่านี่แต่ว่ากาฬสินธุ์เมื่อหลายแผงแล้วค่ะเนี่ย
ที่นี่ เมืองเลยเยอะกว่า เหรอ นี่มีพี่น้องญาติธรรมมากราบหลวงปู่ศิลาเยอะมากเลย โอ้ เข้าไปไม่ได้ แล้วก็ข้างใน เจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ให้เก็บภาพถ่ายภาพด้วยนะครับแล้วก็ ไปยืนยกมือไหว้เฉยๆแล้วก็ออกมา เดี๋ยวจะพาไป ไหว้ องค์หลวงปู่อยู่ที่ด้านนอกนะครับ องค์หลวงปู่ศิลาอยู่ด้านนอกโอ้วันนี้รถเยอะมากๆเลยถ้าเรามองในมุมสูงนะดูในมุมสูงตอนนี้นะโอ้พี่น้องเยอะจริงๆ ดูที่ออกมาถนนก็รถเต็มเลย รถเต็มท้องถนน ไม่รู้จะเดินไปทางไหน ผมว่าจะไปกราบหลวงอาองค์หลวงปู่ พระพุทธรูปนะครับองค์หลวงปู่ที่อยู่ด้านหน้า เยอะเลย พี่น้องก็เยอะจริงๆรถเยอะเลย รถไปข้างหน้าติดยาว ติดยาว ติดยาวสองฝั่งสี่เลนน่ะรถเต็มไปหมดเลยสี่เลน ตรงนี้ก็เป็นจุดยูเทิร์นพอดี จุดยูเทิร์น เราจะมองเห็น รูปหลวงปู่นะครับมีพี่น้องประชาชนขึ้นไปกราบไหว้หลวงปู่เยอะเลย ไปไหนๆก็จะมี พี่น้องมาขายลอตเตอรี่ กันเต็มไปหมดเลยคงไม่ต่ำกว่าสามร้อยสี่ร้อยนะ เฉพาะพี่น้องที่มาขายลอตเตอรี่ละ แต่ว่าจำนวนพี่น้องที่มากราบไหว้บูชาหลวงปู่โอ้โหจำนวนหลายพันนะ เป็นหมื่นนะถ้าจะว่าเลยเป็นหมื่นนะแต่ละวันนะเป็นหมื่นๆเลย ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ